สวัสดีเสี่ยโก้ครับ <laughs> ขอบคุณที่ไม่ทิ้งน้องเลยนะคะ
FC
โอ้ขอบคุณมากเสี่ยโก้
ครับ
บอกตรงนะ เสี่ยจะซื้ออะไรนักหนาเนี่ย <laughs> แน่นอนจริง นึกปุ๊บสั่งปั๊บต้องได้วินาทีนี้เลยต้องด่วนจริงๆนะครับ มาถึงเรามีจัดให้นะครับ เสี่ยโก้จ๋านะครับ ตอนแรกนะครับ สั่งตู้ VL นะครับ ก็คือของ s a v i s i o n เนาะเป็น Viva 718D ตัวนี้เป็น Active เนาะนะครับ มีแอมในตัว แล้วพอมาคุยปุ๊บคุยปั๊บก็เพิ่มนะครับ เป็นไมค์สาย Shure แท้นะครับ SM58 นะครับเบิกตรงมหาจักรแล้วก็สายสัญญาณซัมเมอร์อย่างดีเลยแล้วขาตั้งตู้ NPE เสี่ยเอาไปออกงาน
เอาไปฟังที่บ้านน้องเรา
<laughs> ที่ไหนได้ไปฟังเล่นๆนะ
มาเล่นๆ
เดี๋ยวนะเห็นบอกว่าของเดิมมีตู้อะไรอยู่
ไอ้กิฟออเดอร์9
อ่ะไม่แล้วที่เป็น active ด้วยกันอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
JBL ครับ
ใบเท่าไหร่
อีออน 27,000มีอยู่2ใบ
สุดจริง แน่นอนจริง อันนี้เอาไปเล่นผสมกันใช่ไหม
เอาไปรวมกับเบส
ไปรวมกับเบสอยากรู้อยากลองว่าเสียงเป็นยังไง นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ มูลค่าอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ เฉพาะตู้อย่างเดียวนะ เสียใจถึงไม่ต่อเลยสักบาท
27,500
<laughs> สาวเล่นเสีย ขอบคุณนะครับ อันนี้เดินทางมาจากแปดริ้วเนาะ
สวัสดีครับ
เฮงๆรวยๆเสี่ยมีงานเยอะๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่ผู้ชายด้วยนะครับผลท้ายได้ออกคู่เลย